สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาอยู่กับ xshot Server จีนนะครับ แล้วในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาเล่นอยู่ในโหมดมัมมี่นะครับ แล้วปืนที่ผมจะมาใช้เนี่ย ก็จะเป็นปืน Sky to Earth นะครับผม Sky to Earth skin อะไรก็ไม่รู้นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าจะเรียกยังไงนะครับผมก็คือมันเป็นสีเขียวมาเลยนะครับผมก็เดี๋ยวฝากทุกคนนะกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับโอเคเฮ้ยมัมมี่มาแล้วชิบหายแล้วปืนนี้จะแรงหรือเปล่าเรามาดูกันนะครับปืนผมเนี่ยเฮ้ยข้างหลังก็มา what the fuck เพื่อนสักทางนึงเอ้ยแล้วทำไมผมไหลมาตรงนี้วะเฮ้ยไอ้เหี้ยตกใจหมด <coughs> อยู่ดีก็ไหลมาตรงนี้เฉยเลยตายวะเพื่อนฝากดูข้างหลังให้ด้วยแล้วกันเดี๋ยวผมดูข้างหน้า เฮ้ยเฮ้ยช่วยเพื่อนก่อนโอเคเพื่อนช่วยอยู่ช่วยอยู่ครับ โอ้ Sky to Earth ไม่แรงเลย เดี๋ยวว่าต้องรอมัมมี่แบบว่ามาแบบประชิดตัวอะไรอย่างงี้นะครับผม ที่ขวามันจะยิงทะลุใช่ไหมนี่ไงว่าแล้วมันยิงทะลุนะครับว่าแต่เพื่อนนี่เราจะอยู่ข้างในนี้จริงเหรอเราจะไม่ขึ้นข้างบนเหรอหรือว่ามันกันกันวะข้างบนผมว่ามันน่าจะกัน เราต้องดูข้างหลังด้วยนะครับยังอยู่ไหมไม่อยู่แล้วนะครับโอเคมันไปแล้ว มาเดี๋ยวผมดูข้างหลังไว้นะครับแล้วก็ให้เพื่อนดูข้างหลัง ก็อาจจะมีแวบแบบยิงช่วยเพื่อนบ้างอะไรบ้างนะครับ แต่ว่าตอนนี้คือเงียบมากนะครับ ไม่มีมัมมี่ตัวไหนขึ้นมาเลยน่าจะไปเล่นข้างนอกกันหมดนะครับ โย่ เดี๋ยววะมีปะวะไม่น่ามีแป๊บนึงระฆังระฆังช่วยก่อนช่วยก่อน ช่วยเพื่อนก่อนนะครับ เราต้องอยู่ห่างตัวระฆังไว้นะครับเอาเพื่อนโดนโดนเขกกะโหลกหันเลย ชิบหายแล้ว ตรงนี้ก็มีเฮ้ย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 เพื่อนหลังมาเพื่อนหลังมาเพื่อนโอเค ต้องแบบ เล่นช่วยกันนะครับสามัคคีกันนะครับ เผื่อเพื่อนด้านหลังแบบโดน ระฆังเขกกะโหลกอะไรเงี้ยนะครับเราจะได้หันไปยิงช่วยเพื่อนก่อนนะครับอ่าไอ้เหี้ยดูดผมอีกแล้วนี่ไงโดนหัวเต็มๆดิมึงเฮ้ยกระตุกอะไร <coughs> ตอนนี้เหลืออีกห้าคนนะครับมาดูกันสิว่าจะรอดหรือเปล่านะครับอยู่ข้างในนี้ อ่ะเพื่อนโดนดูดนะครับอ่ะกูเนี่ยโดนดูดแล้วไม่มาดูดกูเนี่ย อ่ะข้างหลังแม่งเอ้าเดี๋ยวพึ่ง what the fuck เฮ้ยอะไรเนี่ยแล้วมาอยู่ดีผมมันอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหแม่งเหี้ยเกือบแตกแล้วไหม เอ้ยมันดูดผมได้ไงวะงงเลย what the fuck เออชิบหายแล้วเออเฮือแตกเลยโอ้โหแม่งไม่น่าเลยกู เออผมก็ไปซื้อการ์ดมัมมี่มานะครับหลังจากที่เล่นมาตั้งนานแล้วแบบแม่งไม่มีตัวมัมมี่ให้เลือกนะครับผมก็ไปซื้อการ์ดมาแล้วนะครับซื้อการ์ดใบเดียวแม่งมีเป็นสิบตัวเลยนะครับมีกี่ตัววะมีเจ็ดตัวนะครับสิบตัวก็เวอร์เกิน มาครับเดี๋ยวเราจะปา ระเบิดพิษอันนี้เข้าไป ไม่โดนใครเลยเย็ดเข้แม่งติดเพื่อนนะครับโอเคแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ แตกแน่มึงเดี๋ยวนะมัมมี่ตัวนี้มันดูดดูดลงมาได้ด้วยเหรอ ไม่รู้ว่ะ เอาแล้วคนหนึ่งไปไหน เอา มาอยู่ตรงนี้ตอนไหนวะเนี่ยงง ผมว่ามันก็งงเหมือนกันนะว่าเอ๊ะทำไมตัวกูลงมาอยู่ข้างล่างอะไรอย่างนี้ข้างในนี้แออัดชัวร์นะครับคนแบบกองกันเยอะมากตรงนี้ อันนี้คือระเบิดอันนี้ใช่ไหมระเบิดไอ้ควันเมื่อกี้อ่าแล้วผมก็เป็นมัมมี่ซะด้วย ต้องมีคนแตก แตกไอ้ตัดเอ้ย หาตัวไม่เจอ เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีตัวปาระเบิด โอ้โอ้โอ้ <laughs> แม่งเอ้ยแม่งยิงผมกระเด็นไปหมดเลย แตกไอ้สัตว์เอาไม่โดนไอ้เหี้ย เอ้ยเฮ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 ้ย ขึ้นมาใหม่ขึ้นมาใหม่ปึ๊บ แตกนั่นแหละสวย ท่อแตกครับตอนนี้โอ้โหไปหมดครับตอนนี้ในท่อ ไปครับรีบวิ่งไปเลยครับเอ้ยมีคนหลงอยู่ข้างนอกเว้ย ปาระเบิดขึ้นไปหน่อยแตกแน่มึงแตกแน่มึง แตกปะวะโอเคเพื่อนจัดการให้แล้วโอ้โหไปหมดเลยเหรอท่อไปโคตรเร็ว เดี๋ยวเดี๋ยวไปหลังท่อดีกว่าปะผมว่าคนที่อยู่ในท่อแม่งไม่ไหวแน่นะครับมัมมี่เยอะขนาดนี้ เอาไม่ได้อยู่ในท่อเหรอแต่ตอนนี้คือในท่อออกไม่ได้นะครับแม่งบังกัน แม่งเกรียนจริงนะครับ <coughs> ไปครับไปครับ มากัน นี่ไงตบ ตบไม่โดนเฉยเลย เพื่อนโอ้โหไม่ทันว่ะ เพื่อนแม่งมาก่อนนะครับ โหถ้าเกิดติดตรงที่ว่าไม่ปิงนะ ถ้าผมไม่ปิงแบบปิงปกติเหมือนบ้านเขาอะสักประมาณหกสิบอะไรเงี้ยคือตบง่ายมากเลยนะครับอันนี้มันไม่ได้แค่แปดสิบไงมันอาจจะเกินนะครับ คือในเกมมัน config ไว้ว่า โชว์ตัวเลขไม่เกินแปดสิบไงแต่ความจริงแล้วแม่งเกินนะครับน่าจะประมาณหนึ่งร้อยสามสิบอะไรประมาณนี้เนี่ยครับ ไป เป็นไหม ข้างหลังเหมือนจะเป็นหรือเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวออกมาออกมาเพื่อนออกมาก่อน แตกนะมึง พอเราลงไปข้างล่างกันนะครับ ยิง ยิงไปเลยยิงไปเลย ไป ยิงไปเลยเอาไปไหนละเฮ้ยหลังมาเฮ้ยเพื่อนหลัง เออแตกไอ้เหี้ยแตกไอ้สัตว์เพื่อนคุยเอ้ย ชิบหาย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 โดนแล้วกู เหี้ย แป๊บนึงแล้วใครยิงผมวะอ๋อลืมไปว่าถ้าโดนมัมมี่ตัวดูดเมื่อกี้มันสามารถที่จะยิงได้นะครับ แล้วผมก็เลือกมาผิดตัวด้วยตอนนี้ โอเคแต่ไม่เป็นไรเพราะว่าท่อแม่งไปกันหมดแล้วนะครับไม่เหลือใครแล้ว มา ผมหน่อยเว้ย โดนแน่มึงเอาไอ้เหี้ยไม่โดน เพื่อนหลอยดิกูจะตายแล้วเนี่ย ไปเอามันเอามันตอนนี้ผมใช้ skill heal เลือดไม่ได้นะครับมัน cooldown อยู่ มาเปิดเกาะเลยด้วย มาฮิวเลือดก่อน ฮิวเลือดเต็มหลอดด้วยเย็ดเข้ โอ้ยชาตินี้จะตบโดนไหมเนี่ยแค่คนเดียวเว้ยสะพานด้วยเพื่อนสะพานมาด่วนเลย ฟังภาษาไทยรู้เรื่องปะวะไม่น่าจะรู้เรื่องหรอก ในห้องมันมีคนจีนเปิดไมค์อยู่ประมาณ สองสาม คนมั้งแตกแน่มึงไม่ต้องแล้ว <laughs> ผมว่าปืนนี้ก็แรงนะ Sky Tour แหละแต่พูดถึงปืน แปดจุดห้า ดาวทุกกระบอกของเซิร์ฟเวอร์จีนอ่ะมันแรงทุกกระบอกอยู่แล้วไงนะครับ แต่ตอนนี้คือผมไม่กล้าเข้าไปในท่อครับกลัวแม่งไปเหมือนกัน นี่เลยปาระเบิดควันไปเลยเอาไม่ใช่ระเบิดควันนี่หว่าแม่งระเบิดธรรมดาไอ้เหี้ย
往里去。
Fucking shit ตัดมึงแตกแน่ ปาระเบิดเข้าไปก่อนเลยโดนใครปะวะ เข้าไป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 เออยิงดัน ไอ้ตรงนี้ก็มี โอ้เป็นเยอะเป็นเยอะครับเป็นเยอะมาก เดี๋ยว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  คือตอนนี้ ข้างนอกไม่ไม่โอ้ยระเบิดเลยเนี่ย ระเบิดฟักทอง what the fuck เฮ้ยผมชอบสเปรย์ตัวนี้ว่ะสเปรย์นี้โคตรสวยอะ แบบเคยเห็นพวก พวกนี้ป่ะเวลาเขาพ่นสเปรย์ตามกำแพงอะเมืองนอกเขาเรียกว่าอะไรวะ งานอาร์ตอะไรเงี้ยกราฟฟิตี้อะไรเงี้ยผมก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันไปเข้าไป ตัดแม่งหนีผมอีกไปไม่มีใครโอ้โห แปดจุดห้ากระบอกนี้แม่งโคตรแรงอ่ะ พี วี พี พี วี อี คือโคตรแรงนะครับ แล้วมายิงมัมมี่นี่แม่งโคตรแรงนะครับแต่ พี วี พี ผมไม่รู้ว่ะ แต่ปืนพวกแปดดาว แปดจุดห้า ดาวอ่ะโหมดมัมมี่มันทำลายเพิ่มอยู่แล้วนะครับก็เป็นเรื่องปกตินั่นแหละ แต่ว่าเราจะหาคนได้จากที่ไหน อยู่ในท่อใช่ไหมโอ้ยท่อเยอะ มาท่อด่วนเลยท่อเยอะจัด มาต้องมีเพื่อนดันด้านหน้า ดันด้านหน้าอย่างน้อยสักประมาณ สี่ห้า คนน่ะเราถึงจะปาระเบิดด้านหลังไปได้นะครับ คือมันต้องสามัคคีกันแต่ว่าตอนนี้คือ ไอ้เหี้ยมัมมี่มันไปไหนหมดเนี่ย มันเต้นอยู่ข้างนอกกันใช่ไหม โอเคข้างในเริ่มเข้ามากันแล้วนะครับ มาเออมันดูดได้ไงวะ ผมว่ามันต้องร่วงลงมาหรือเปล่า นี่ไงมันร่วงมาจริงด้วยไอ้เหี้ยไม่โดนไม่โดนเฮ้ยดีว่ะตัวนี้ดีว่ะ มามึงสัตว์เตรียมตัวแตกโอ้แต่กูอะจะแตกแล้วตอนเนี้ย เลือดเหลือเท่าไหร่วะร้อยแปดสิบให้ตายแล้ววะ เฮ้ยดีอ่ะมัมมี่ตัวนี้ดูดแล้วมันลงมาให้ด้วย มาแล้วจ้า แตกไอสัตว์เอ้ย ที่จริงมันควรที่จะโดนผมตบตั้งนานแล้วนะแต่ว่ามันมันดีเลย์ไงนะครับ โอ้โหเสียดายมาก เฮ้ยก็ไปดิเฮ้ย เออดูดมันลงมา แตกไอ้สัตว์แตก แตกดิไอ้เหี้ยไม่แตกให้กูอะ เออ <clears throat> กว่าจะตบได้แม่ง <clears throat> โอ้ยสเลดติดคอ เรียบร้อยโอ้มันมีโคตรโหดห้องนี้คือว่าคนแทบจะไม่ชนะเลยนะครับแล้วห้องนี้มันปิดบอมด้วยนะครับมันเล่นปืนบอมไม่ได้ เอ้ยแล้วอะไรอะพูดอะไรฟังไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจ what the fuck <laughs> คนจีนมันจะตอบกลับมาว่าอะไรวะ what the fuck ปาระเบิดหมอกควันแม่งเลยมันพูดอะไรของมันวะไม่เข้าใจเว้ย ไปว่ะเว้ยตรงนี้ ไม่อยากอยู่แถวนี้ว่ะ ผมว่าในท่อตอนนี้คืออุ้ยระฆังมา เพื่อนแตกแน่หรือเปล่าไม่แตกเว้ย ยิงช่วยเพื่อน สวย อุ้ยแม่งมาอีกแล้วว่ะเชี่ย มาอีกแล้ว เกือบแตกแล้วเมื่อกี้ มัมมี่มีแค่สามนะครับตอนนี้ ดูซิว่ามัมมี่จะจัดการยังไงนะครับ เฮ้ย แล้วเอฟเฟกต์อะไรวะเนี่ย อ๋อ เอฟเฟกต์ของปืน Sky to Earth นะครับ ผมนึกว่าเอฟเฟกต์อะไรมันแบบทะลุ ทะลุกำแพงได้นะครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่ เฮ้ยเหี้ย เกือบแตกแล้วกู What the fuck มึงมาเหอะ ไม่กลัว ไม่ได้กลัว มาสักทีเหอะ ไม่ได้กลัวอะไรเลย ยิงเช็คดิ อ่ะไม่เจอ เฮ้ยเพื่อนฝากด้วยแล้วกันเหี้ยโอ้ไอสัตว์เอ้ยเกือบแตกแล้วกู <laughs> ไอ้กล่องอะไรวะเนี่ยอยากลงไปเก็บนะแต่กด โอ้เพื่อนขอบคุณที่ช่วยเหี้ยเกือบแตกเลยกูเฮ้ยชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วชิบหายแล้วอ้าวทำไมเพื่อนโดนวะผมไม่โดน เอาแม่งลงไปแม่งลงไปแม่งลงไปอุ้ยมาแล้วข้างหลังเพื่อน what the fuck มาแล้ว ยิงแม่งลงไป ยิงไม่ลงไปวะไอ้เหี้ยเอ้ยกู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 จะแตก เฮ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วเออกูแตก กูแตกเลย ไม่แตกไปไม่เป็นไรนะครับมา บักระเบิด สองลูกแม่งเลยมันอยู่ข้างในกันปะวะ อ่ะเฮือโดนด้วย โดนด้วยนะครับเตรียมตัวแตกนะครับข้างในเออนั่นดีนั่นดีเฮีย แตกไปหมดครับ <laughs> อีกหนึ่งคนอยู่ไหนเรียบร้อยแตกหมดนะครับโอ้โห แม่งไม่ขึ้นในท่อกัน แม่งไปออกันอยู่ข้างล่างไอคนบนท่อมันเป็นไงมันก็เลยวิ่งไปตบไอพวกคนข้างล่างนะครับเป็นไงอะ แตกกันหมดดิ ไปครับรอบสุดท้ายแล้วไป สามต่อสิบสองนะครับ เฮ้ยชิวเลย ห้องนี้มันแตกกันง่ายมากเลยพอไม่มีปืนบอมจีจีอะไรพวกนี้นะครับ ผมขอถอยห่างจากตรงนี้ก่อน ในท่อแม่งอยู่กันเยอะมากเลย อุ้ยไอ้เหี้ยมาจากไหนโอ้เล่นผิดตัว เรียบร้อยท่อแตกจบเกมเกมไวครับรอบนี้ ท่อแตกแล้ว เฮ้ยยังอยู่รอดเว้ย วิ่งไปครับวิ่งไปครับวิ่งไปครับ เราไปฆ่าตัวตายกันดีกว่านะครับเพื่อเปลี่ยนตัวมัมมี่นะครับเพราะว่าเราไม่สามารถกดเอ่อ ฆ่าทันทีเรียบร้อยแตก โดนตุ๋ยแล้ว อ่ะที่เหลืออยู่ไหนไม่รู้ เออที่เหลืออยู่ข้างในท่อนะครับ แต่ดูทรงแล้วไม่น่าจะรอดที่อะไรนะครับ เหลืออีกหนึ่งคนไม่รู้อยู่ไหน ไปไหนแล้ววะ อยู่นอกเปล่าหาแป๊บ เพราะว่าในท่อไม่น่ามีแล้ว อ่าน่าจะอยู่บนตึกนะครับ เราวิ่งไปดูตรงตึกกัน หรือเปล่าวะ บนตึกไม่น่าจะมีใครนะครับนอกจากเพื่อนเราเนาะ อ่ะจริงด้วยเรียบร้อยแตกครับผมโห เกมเร็วมากครับรอบนี้ ก็เดี๋ยวฝากทุกคนเนี่ยกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันในคลิปหน้านะครับ